เอายังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมด้วยครับทั้งบางลำเจียกแล้วก็อีสามเพ็งสิบสี่ครับเกมในคู่ที่สามประจำวันนี้ครับ อ่าก็ถือว่า คู่นี้เคยเจอกันมาครับเป็นทางด้านอีสามเพ็งสิบสี่เนี่ยเคยใส่เอี้ยมมาก่อนครับแหมก็คราวนี้เจอกันเล็กสองก็
ทีมเย้าทีมเย้า
สลับกันบ้างครับก่อนหน้านี้เคยเป็นทีมเยือนมาก่อนครับอีสามเพ็งสิบสี่คราวนี้เป็นทีมเหย้าบ้างครับ
ดูกลัวก็ดูจังเฮ้ยเดี๋ยวก็หลอน
เอามาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับสำหรับบางลำเจียกในเอี้ยมสีฟ้าครับวันนี้แม่มาเจอกับอีสามเพ็งสิบสี่ครับ ถือว่าอีสามเพ็งสิบสี่ชุดนี้ก็แม่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เคยชนะทีมแก่งๆมาได้หลายทีมครับ ชุดนี้เลยครับทางด้านอีสามเพ็งสิบสี่เช่นเดียวกับบางลำเจียกครับวันนี้ตัวหลักๆก็ มีทั้งช้างทั้งบอลครับทั้งป่านครับ ช่วงหลังๆนี้เป็นสามประสานในแนวรุกเลยครับช้างบอลแล้วก็ป่านครับ ในดิวิชั่นหนึ่งนี่จะขาดทางด้านกัสไปคนครับสำหรับบางลำเจียกครับก็ไปเล่นให้กิจอนันต์เวโป้แอนด์ดิออกิจในดิวิชั่นสองครับ เอาแล้วจังหวะนี้ฟาวครับแม่ เอาแล้วมาดูฟรีคิกครับระยะก็ค่อนข้างไกลทีเดียวครับ เป็นทางด้านบอลครับวิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหเสาตู มาถึงเปิดฉากนี่ก็ถือว่า super save สวยเลยครับ เกมที่แล้วนี่โอ้โหบินปัดเป็นว่าเล่นเลยครับสำหรับอีสามเพ็งสิบสี่ครับ เกมที่พวกเขาเล่นในแมตช์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหผู้รักษาประตูนี่เป็น man of the match ไปเลยครับ เล่นดีมากครับเกมที่แล้วนี่โอ้โหบินว่อนเลยครับ
เหมือนมีบอกเหรอ
แม้ว่าพวกเขาจะแพ้ไปครับแต่ว่าโอ้โหผู้รักษาประตูถือว่าทำผลงานได้ดีครับ เกมนี้มาเจอกับบางลำเจียกครับอ่าก็ถือว่า สถิติหลายๆเกมที่พวกเขาเจอนี่มาก็อาจจะเป็นบางลำเจียกครับทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวครับ นาย แต่ทางซ้ายครับเก๋ บอล บอลแต่หลบเอาแล้วยาวครับจังหวะนี้ดูครับเปียกก็ไปไขว้ส่งโอ้โหไม่ดีแล้วโดนสวนครับ นาย โอ้โหแทงลูกนี้ ต่อให้เป็นตัวที่เร็วกว่าทางด้านแบงก์ก็ไม่น่าจะทันแล้วครับจังหวะให้บอลนี่ลึกเกินไปครับ โอ้จังหวะสามคนเมื่อสักครู่ไม่ค่อยเน้นครับสำหรับเบียร์ครับไปไขว้ส่งครับแม่ โกคิกสาดยาวเลยครับทิ้งมาลูกนี้มงโดนบางลำเจียกครับ แบงค์ไปตามเก็บมาได้เอาแล้วไม่ออกครับจังหวะนี้บอลยังไป พยายามจะ บางไว้แล้วจังหวะนี้โดนเข้าด้านหลังนิดเดียวครับพาไปเลยครับ เก๋ ให้ตามช่องสวยครับช้างพลิกเข้าในอยู่ตูครับ สองคน ฝากมาเราให้ครับตรงกลางครับเก๋เปลี่ยนมาขวาสุดแล้วมงโอ้โหลูกนี้ มานี่วางไปนี่สวยเลยครับแบงค์ครับ โอ้โหนี่ตั้งหัวลอยอย่างเดียวครับไม่ต้องเทคมากครับโอ้โหเก๋วางลูกนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักและทิศทางสมบูรณ์แบบครับโอ้ไปที่จุดนัดพบเลยครับ แต่แบงค์นี่โหม่งไม่ตรงกรอบครับโอ้โหก็พยายามเน้นแล้วครับจังหวะนี้มาเล่นว่าลูกว่า จังหวะโหม่งก็ยากด้วยครับ ปะยิงไม่ไม้ล่วงลูกนี้ครับไม่ตรงกรอบก็ต้องสุดท้าย หลุดออกไปเยอะทีเดียวครับ เป็นโกคิกขึ้นมาครับสำหรับผู้รักษาประตูของทางด้านบางลำเจียกเนี่ยตัวจริงก็เป็นทางด้านแต้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ ต้องเอาทางด้านหน่อยนี่ไปเป็นผู้รักษาประตูจริงๆอ่ะเป็นตัวลุกด้วยซ้ำครับหน่อยโอ้โห เรียกว่ากลับตาลปัตรเลยครับ เปิดชันแลบลูกนี้ได้ลูกทุ่มครับสำหรับปีสามเพลงสิบสี่ครับทางด้านซ้ายครับเบียร์ ทุ่มสั้นครับหนึ่งสองเบียร์อีกทีกระโดดไปเสาสองสวยครับอุ้ยไป จังหวะนี้ให้บอลก็ต้องบอกว่ามาแรงไปนิดหนึ่งครับสำหรับอีสามเพลงสิบสี่ การ ขวางสนามว่าทางขวาแบงค์ ตัดเข้าในครับ บอล เอาให้ยากครับลูกนี้แล้วตู่อ้นวิ่งหน้าตั้งมาทันด้วยครับไม่ออกครับ แต่จังหวะสุดท้ายก็แหมมันแรงไปหน่อยครับโดนดักกลับมา เป็นบอลของบาลังเจียครับช้าง ม้วนกลับมาทางซ้ายครับเราให้มาป่านเปิดชันแลบ ไม่แฮนครับ
บางลำเจียกเหรอ โทรสั่งน้ำบางลำเจียกให้แพ็คนึง
ให้ตัดหลังมาสวยแบงค์ เปิดยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับเตะทิ้งมาได้แถวสองไม่มีใครเลยครับสำหรับทางด้านอีสามเป็นสิบสี่ครับ หน่อยเล่นเร็วทันทีครับช้าง เกมผ่านห้านาทีครับครึ่งเวลาแรกครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับปีสามเป็นสิบสี่กับบาลเจียง บอล ให้แล้วยิงโอ้โหฉันแหลบชนเสาครับ โอ้โหผู้รักษาประตูนี่เอามือขึ้นมาปัดป้องไม่ทันด้วยครับจังหวะนี้ โอ้โหนี่ชนเสาก็ยังถือว่าโชคดีครับอีสามเป็นสิบสี่ไม่เสียประตูแรกครับ
ฮะหวานเย็นนะ
ให้เร็วทันทีครับทางขวาบอลตัดเข้าในมาสวยครับบางลำเจียก ดูครับ ข้ามบอลหลอกอยู่บอล ไปทางซ้ายครับ ให้ตัดตรงกลางแม่จังหวะนี้ให้มาไม่ดีเท่าไหร่ครับยังได้ทีครับ แล้วชิปลูกนี้มาแล้วครับแม่จังหวะไปเข้าช้าครับอ้น จังหวะไปเรียกว่าเข้าบอลช้าไปนิดนึงครับบอลเนี่ยถึงก่อนครับ ผู้ตัดสินที่มาเตือนเลยครับสำหรับทางด้านอีสำเพ็งสิบสี่ครับเอาแล้วคราวนี้มาดูฟรีคิกของบางลำเจียกกันบ้างครับ ดูที่บอลนี่เป็นทางด้านแบงค์ครับใกล้ๆมีเก๋ครับ จะทำยังไงครับมีลูกสูตรหรือเปล่าครับ กำแพงสามครับ ยิงเองแล้วโอ้โหลูกนี้แหมซ้ำอีกทีหนึ่งบอลไม่ตรงกรอบครับเก๋เอ้าแล้วสปินกลับมาไม่ออกครับเป้ สาดทิ้งออกมาแถวสองยังเป็นบางลำเจียกครับตั้งกันใหม่ครับนาย ของบอลหล่อแล้วกลับไปตั้งกันใหม่ครับหน่อย เร็วๆทันทีครับแบงค์ เก๋ ให้ทันตุช่องขึ้นมาบอล บอลซ้ายมีครับให้มาที่ช้างครับ ข้างหน้าก็ดูครับยังแน่นๆอยู่ครับสำหรับบาเจีย แล้วจังหวะนี้ฟาวแล้วแม่บอลครับ เอาแล้วมาดูจังหวะนี้ครับฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งครับก่อนหน้านี้ได้ยิงฟรีคิกก็ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีด้วยครับสำหรับบางลำเจียกครับ แต่ว่าไปติดบล็อกครับคราวนี้จะได้ลองอีกทีครับครั้งที่สามครับบางลำเจียกบอลคราวนี้ชิปมาแล้วแหมช้างเล่นยากเลยครับดูครับลูกกลางอากาศแล้วไปกระแทกด้านหลังเสียฟาวอีกครับ จังหวะช้างครับอยู่ด้านหลังครับใช้ตัวกระแทกนิดหนึ่งครับ เสียฟาวไปครับเป็นตั้งเตะขึ้นมาครับจากปากประตูเลยครับสำหรับ อี สองพันสิบสี่ สาดยาวครับ โหม่งแล้วจังหวะนี้จะตามไปเล่นหน่อยต้องเตะทิ้งครับ เอาบางเข้าทางบอลครับแล้วชิปมาลูกนี้สวยครับช้าง ดีโอ้โห นี่ครับจะไปยิงข้ามหัวผู้สาประตูครับมา จังหวะนี้ต้องบอกว่าโอ้โหบอลกระโดดมานี่หลุดเลยครับ โอ้แต่ช้างครับโอ้โหจังหวะนี้ยิงต้องบอกว่าน่าผิดหวังครับ กะจะยิงเรียกว่าเหนือชั้นเลยครับกระโดดตามน้ำต่อไปครับให้ข้ามหัวเสาตูครับ โอ้แต่บอลมันข้ามแล้วก็ลึกออกหลังไปเองเลยครับน่าเสียดายครับ จังหวะบอลนี่ยกมาสวยงามเลยครับ ยังได้เป็น corner kick อีกทีครับเปิด cross เข้ามาแล้วสองคนโอ้โหนี่ครับ สองคนเลยครับมาทั้งขวดทั้งอ้นครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่มีใครถึงครับ แม่โดนเฉียวเฉียวครับโอ้โหถ้าโดนเต็มๆนี่มีโอกาสหายเลยครับระยะจ่อๆครับ วันนี้ผู้รักษาประตูก็ต้องบอกว่าแม่ไม่ สมบูรณ์ด้วยครับสำหรับทางด้านบางลำเจียกครับขาดทางด้านใต้ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งไปครับ เทนนี้ใช้หน่อยมาเป็นผู้รักษาประตูจำเป็นครับ ไม่ใช่ผู้รักษาประตูมืออาชีพจังหวะ รับบอลนี่แม่บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปทิ้งเลยเป้ ข้างหน้านี่ต้องบอกว่าสามคนเนี่ย ป่านช้างบอลเนี่ยโอ้ป่านนี่หายไปจากเกมเลยครับตอนนี้ไม่มีส่วนร่วมเลยครับ เล่นสั้นครับ นาย ให้มาเก๋ กลับไปตั้งกันใหม่ครับสั้นๆมาบอล ให้ทางซ้ายครับป่าน ป่านไปเองครับทางซ้ายครับแต่ต่อแล้วดูครับข้างหน้ายังขึ้นไม่ได้ต้องย้อนครับ เก๋ บอลเอาให้เสียครับแล้วจังหวะนี้เอาไปแย่งมาได้บอล ล็อกม้วนอีกทีนึงแล้วยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหหลักไม่ดีแล้วครับ ไม่เอายังจะไปฝืนครับจังหวะเล่นทางยากครับ ทำท่าจะไปทางซ้ายแล้วตกออกขวาครับแล้วยิงลูกนี้หักข้อนี่ไม่ตรงกรอบครับ ไอเดียหลบนี่ทำได้ดีครับแต่ว่าจังหวะยิงเท่านั้นครับที่มันยังไม่ตรงกรอบครับ ทิ้งยาวมาเก็บได้ครับ บอล มีแบงค์ประคองอยู่ให้มาตรงกลางครับป่าน ขวามีให้มาที่แบงค์โอ้โหลูกนี้เอาชนะมาได้แล้วไหลไม่ทะลุยังได้ครับบอล ซ้ายยังเก๋เข้าขวาแล้วยิงชาแลบลูกนี้แหม่ยังไปเข้าสองครับ โอ้จังหวะเก๋วางมานี่เหมือนแป๊กด้วยครับจังหวะบอลมันแป๊กแล้วโอ้โหอ้นโห เล่นยากครับบอลมันมากลางอากาศแบบนี้ถ้าไม่พับบอลลงมาครับ เก๋ ม้วนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ นาย ทิ้งยาว โมงแล้วโอ้โหแม่เกือบไม่ได้ครับผู้สามตู เล่นสั้นทันทีครับพี่จอย อ้าวฟาวครับช้างจังหวะนี้ขอโทษกันครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับต้องขอบคุณครับ จังหวะเล่นฟุตบอลครับอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างครับ ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วก็ มาขอโทษกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ ทิ้งยาวครับข้างหน้าไม่ดีแล้วครับ เอ้าแบงค์จ่ายติด ขวดลีลาลูกนี้แหมเสียบอลครับแล้วตูครับสวนกลับ แบงค์ให้ไม่ทะลุธนาเป้ครับออกไปบล็อกได้สวยครับจังหวะนี้ ฝังกันอยู่บอล ให้แล้วไปครับช้าง ข้างหน้าเอาแล้วลูกนี้เบียร์ขวามีโอ้โหแปะไม่ได้ครับแม่เพื่อนจ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วดูสวยกันมาสี่คนปาน ล็อกกลับหลังมีซ้อน แล้วดูครับ บอกไฟไม่ฟ้าเอ้าแล้วดูจังหวะนี้แต่บอลยาวขวด บอล บอลให้ฉลับจังหวะสองยังได้ครับช้างให้ทะลุช่องสวยเดียวเดียวโอ้โหแบงค์เหลือเชื่อครับ โอ้โหนี่กุมหัวเลยครับแบงค์ โอ้จังหวะนี้ยังไงก็ต้องได้ครับหลุดไปสองคนครับ แบงค์ไม่น่าจะเป็นไรแล้วครับผมว่ายิงออกไปเองครับ เออ ยิงลูกนี้ขอพาราถ้าสองเม็ดครับ โอ้ยิงนี่ต้องบอกว่าหลุดไปไหนครับ จังหวะจ่ายนี่แกหลุดเดียวๆเลยครับโอ้โหไม่ได้ครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้ก่อนโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับอีสามเป็นสี่ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวอีกคนหรือเปล่าครับบางลำเจียก แล้วขอเปลี่ยนตัวก็บอกผู้ตัดสินเลยครับโอ้โหแล้วเปลี่ยนป่านออกมาครับ ไปมุมครับยกมาเสาสองไม่มีใครเลยครับ ให้บอลแรงไปหน่อยครับจังหวะนี้ โอ้โหมีโอกาสได้ประตูทั้งสองทีมเลยครับทั้งบางลำเจียกแล้วก็อีสำเพ็งสิบสี่ครับ อ้าวจังหวะนี้เอ็ดดี้ช้าครับ แปะ แปะม้วนกลับทางเดียวเอาจิ้มที่บอลครับนาย แต่สั้นๆมาบอลเปิดสวยครับช้างยิงแล้วไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับ อุ้ยวันนี้ใช้โอกาสกันเปลืองเหลือเกินครับทางด้านบางลำเจียกครับ โอ้โหโดยเฉพาะช้างนี่โอกาสเยอะสุดเลยครับแต่ว่ายิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหมีโอกาสเยอะแล้วทำไม่ได้ครับ นี่ครับปัญหาของพวกเขาในตอนนี้ครับสำหรับบางลำเจียก มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งแล้วทำไม่ได้ครับ โอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้ไม่ฟาวครับแต่ว่าแหมแตะหลุดออกข้างไปเอง เบียร์เอาให้บอลเพื่อเล่นยากครับ ยังเป็นลูกทุ่มครับเอ็ดดี้ยัดขึ้นมาช้าง ตรงกลางครับบอล เอาบอลลั่นครับ เบียร์ปั๊มแล้วลูกนี้โอ้โหจับหลุดออกไปเองหรือเปล่าครับแม่ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับเอาแล้วใครออกครับ จะเอาขวัญลงมาสำหรับบางเจียครับถอดแบงค์แบ็คขวาออกครับ เดี๋ยวก่อนครับผู้ตัดสินยังไม่ ให้เล่นครับ แต่ทุ่มใหม่ครับอ้าวเล่นเลยครับ ทุ่มหยัดขึ้นมาลูกนี้บอลชันแหลบแล้วเสียบอลโอ้เต้ดักสวยครับ ให้ลูกนี้ จังหวะสุดท้ายแม่ไปดักมาเล่นก่อนครับบางเจียดบอล หลอกสวยม้วนสองครับบอล แทงทางขวาโอ้โหแทงแรงเกินครับ จังหวะไอ้ม้วนสองเมื่อสักครู่ริมเส้นนี่ต้องบอกว่าโอ้โหหลอกเสียเลยครับ จังหวะเข้ามาทีละคนนี่โอ้โหหลอกทีละคนเสียหลักเลยครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ก็ ยากไปหน่อยครับเตะชันแหลบมาจังหวะสองยังเป็นของอีสามสิบสี่ครับ หักข้อมาสวยโอ้โหซ้ายมีขวามีให้ทางซ้ายครับ จะไปย้ำกลับมาที่แป๊ะอีกทีแล้วจังหวะนี้น่าจะโดนขวัญออกหลังครับเป็น corner kick ครับทางด้านซ้ายครับของอีสามสิบสี่ ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ corner kick เปิดอัดโอ้โหนี่ยิงเสาแรกครับ บอลตกลงมาแล้วไม่ออกด้วยครับขวัญหนุนอีกทีหนึ่งออกข้างไปครับ จะทุ่มทางด้านซ้ายครับเอ้าจับบอลไม่โดนอีกแล้วโดนสวนครับ นาย บอลแปะออกมาทางซ้ายครับ ดูครับ เอ็ดดี้ บอลบังครับดูครับตัวเล็กแต่คล่องครับบอล ให้แล้วไปครับ ดีไม่ทะลุแล้วโดนสวนน่ากลัวเอาไว้สามต่อสอง จังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับโอ้โหสไลด์มาเลยครับแม่ จังหวะนี้ฟาวครับชัดเจนครับสไลด์ครับตรงนี้ครับจะไปเถียงผู้ตัดสินไม่ได้แล้วครับเพราะว่ากฎกติกาในห้ามสไลด์ด้วยเข้าสกัดด้วยการสไลด์นี่ไม่ได้อยู่แล้วครับ แม้ว่าจะโดนลูกบอลก็จริงครับเจตนานี่เล่นบอลชัดเจนครับแต่ว่าจังหวะแบบนี้ก็ ต้องให้ฟาวครับเพราะว่า กฎกติกามันมีอยู่ครับ เอาละมาดูครับฟรีคิก ระยะนี่ถือว่าแม่ระยะทำการเลยครับแปะ กำแพงสามเท่านั้นครับ โอ้โหจะทำยังไงครับมีลูกสูตรหรือเปล่าครับแปะ ยิงครับลูกนี้โอ้โหโหดเกินไปครับสกัดทิ้งออกมา แล้วผู้รักษาประตูออกมาเล่นเองครับเตะหนุนกลับมาโอ้โหบอลแม่นี่กะยิงสวนเลยครับ ใจร้อนไปนิดนึงครับลูกนี้ ไปขาดเลยครับตูมเดียวออกข้างไปอย่างได้ลูกทุ่มครับปีสามเป็นสิบสี่ โอ้แล้วผู้รักษาประตูดูครับออกมาเล่นเองครับจังหวะนี้ เอา ให้บอลเสียซะอีกครับ โอ้โหบอลง่ายๆไปทำให้มันเป็นของยากครับเมื่อสักครู่ เล่นสั้นครับไปทิ้งขึ้นมาเบียร์โอ้โหจ่ายแรงครับ เอาเอ็ดดี้ขึ้นมาทางซ้ายครับ ยิงเองเอาติดพวกเดียวกันจังหวะสองยังได้ทีหนึ่งมง อ้าวแล้วจังหวะนี้เปิดให้เพื่อนไม่ดีครับ พยายามจะเปิด ไม่ดีแล้วจะมีการขอเปลี่ยนหรือเปล่าครับสำหรับอีสามเป็นสิบสี่ครับเอาครับข้างสนาม มีขยับอีกหนึ่งคนครับ เปลี่ยนเอาทางด้านอ้นออกมาแล้วตอนนี้ เช็ดทางขวาไม่ทันซะอีกครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับของบางลำเจียกครับ ช้าง บอล ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเซนเตอร์ฮาร์ฟครับนาย ขวัญ ช้างลูกนี้เสียเปรียบแล้วโดนสกัดทิ้งออกมาเปิดชันแลบแล้วได้ทุ่มครับทางด้านบางลำเจียกครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ เล่นเร็วเลยครับ ขวัญ ให้ตรงกลางเอาแล้วถึงกันวันนี้ช้างแต่ต่อมาขวัญควบหน้าตั้งแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหลึกครับ อุ้ยแล้วโดนสวนน่ากลัวสองต่อสองครับนายพวดหรือเปล่าพวดครับดูครับตอนนี้ไหลมาหนึ่งๆยิงไม่ได้อีกจังหวะสองเอาอุ้ยแล้วจังหวะนี้ฟาวก่อนครับโอ้โหเบียร์ครับ เอาน้ำไปดูเพื่อนได้ครับข้างสนาม โอ้โหแป๊ะจ่ายไปลูกนี้โอ้โหดูว่าตัวเองก็จุกครับ โดนตันเข้ามา เบียร์นี่ก็โอ้เพื่อนจ่ายมาลึกเกินไปครับโอ้โหลูกแบบนี้ มันต้องจังหวะพอดีจริงๆครับ ถึงจะได้ครับเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยอ่านอยู่แล้วครับว่าจะออกมาสกัดครับ โอ้ต้องชมนะหน่อยครับลูกนี้ครับโอ้ถ้าไม่ออกมานี่เสร็จครับ ถ้าเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างแต้เนี่ยจังหวะลูกแบบนี้ออกอยู่แล้วครับ <laughs> เป็นผู้รักษาประตูที่ชอบออกมาครับ แต่ว่าเป็นหน่อยก็ถือว่ายังอ่านเกมได้ดีครับจังหวะนี้ไม่ออกเสร็จแน่ครับไปปล่อยให้เบียร์ยิงต่อต่อก็ไม่น่าจะเหลือครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บและทดหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ ทิ้งยาวเลยครับข้างหน้าเก็บลงไม่ได้ครับโอ้หนุนทิ้งขึ้นมา จังหวะสองเบียร์ไม่แฮนครับ เบียร์โอ้ช้าครับ เอ้าเบียร์จะไถไปต่อแล้วลูกนี้ไม่ได้ครับล้มไปเองครับ จังหวะไปเจอสองคนแล้วพยายามจะใช้ความเร็วความแข็งแกร่งกระแทกเข้าไปครับ อ่าไม่ได้ครับลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นแค่ลูกทุ่ม ก็อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็สำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ สกอร์นี่ยังไม่มีเลยครับโอ้ดูเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ แทงสวยครับช้างไหลมาแล้วโอ้โหน้ำหนักไม่ได้ครับ อ่าลูกนี้จ่ายเบาไปหน่อยครับจังหวะสุดท้ายก็โดนเตะทิ้งครับ อยากได้ลูกทุ่มครับเอ็ดดี้ช้างเข้าในมาแล้วจังหวะนี้หาเหลี่ยมยิงอยู่บอล ช้าครับปั๊มกันเตะทิ้งออกมา นาย ขวัญแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกมกันสักครู่เดียวครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก